คุณรู้หรือไม่ ในปัจจุบันประเทศไทยมีปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์กว่า 400,000 ตันต่อปี และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การใช้อุปกรณ์สื่อสาร เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน และสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นขยะ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จัก Digital We Manifest DWM ที่จะทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ สแกน QR Code ที่ผลิตภัณฑ์ ลงทะเบียนการใช้งานให้ครบถ้วน และสุดท้ายก็ใช้งานกันไปยาวๆเลยครับ และเมื่อไหร่ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณพัง เสีย ใช้ไม่ได้อีกต่อไป เราจะไม่ปล่อยไว้ให้กลายเป็นขยะในบ้านคุณ ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆครับ เพียงแค่สแกน QR Code ระบบจะทำการประมวลผล ส่งข้อมูลของคุณสู่ผู้ประกอบการรายย่อย หรือพี่ๆซาเล้งและโรงงานรับซื้อของเก่าต่างๆ เพียงเท่านี้ครับ พี่ๆซาเล้งก็จะเดินทางมารับของถึงหน้าบ้านคุณครับ หลังจากที่พี่ๆซาเล้งรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากคุณแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางมาที่นี่ครับ ที่นี่คือศูนย์รับคืน ศูนย์รับคืนจะรวบรวมของจากผู้ประกอบการรายย่อย เพื่อส่งต่อให้โรงถอดแยกชิ้นส่วนต่อไปครับ และตอนนี้ครับ Digital We Manifest DWM กำลังพาคุณไปที่โรงถอดแยกครับ และเมื่อขยะอิเล็กทรอนิกส์มาถึงณโรงงานถอดแยก ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ ที่จะทำให้ขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ไม่เป็นขยะอีกต่อไป ขั้นตอนการถอดแยกที่ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษครับ เพราะเรื่องนี้คือเรื่องสำคัญที่จะทำให้ขยะอิเล็กทรอนิกส์ไม่กลายเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ชิ้นส่วนที่ใช้ได้นะครับ จะถูกนำมารีไซเคิลเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคต ส่วนชิ้นส่วนที่ใช้ไม่ได้ครับ จะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกต้องตามกระบวนการ และนี่ก็คือเหตุผลครับที่เราอยากให้คุณทำความรู้จักกับ Digital We Manifest DWM ที่จะช่วยลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ สร้างมูลค่า สร้างประโยชน์ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม อย่าลืมนะครับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์จัดการได้ไม่ทำร้ายโลก ไม่ทำร้ายเรา